อีกพื้นที่ที่สามครับผม พื้นที่ที่สาม บักปอบนี่เข้ากล้องกูอีก
I miss you มั่ว
ผู้ใดอยากกินเหล้าขาวอ่ะคันนั้นนะครับเด้อ ลงทานเหล้าขาวอยู่นะครับนะครับมันเปียกอยู่นะครับ นี่ที่นี่เลยครับผมเลยว่าเนี่ย ขาวเลย
มันมีหลักสื่อเสียบ่ มีสื่อเสียกีฬาสีขาวแพ้
เฮ้ยใช้เสียกูเลยดีแล้ว
เปียกๆจริงๆนะมึงนี่กูไปนั่ง
ปั้นแหงปั้นแหง นี่จะมาสื่อยังมึงมังกลางทง เออเดี๋ยวพาไปซื้อ มั่ว อ๋อถ่วมฮะ ถ่วมเข้าไปเลิกวะครับ
จ้าเขาไปเลยอยู่จ้า
อ๋อ
ของมันแปลก
ครับ
โอ้ยมาเล่นน้ำโบราณเอ้ย มาเล่นน้ำแกง
ครับผม
โอ้ยเท่าวันนี้เราย้ายไปหาก็จะมาเล่นน้ำแกง
อยู่บ้านของผมไม่ค่อยถ่วมปานนี้ครับผม เรื่องถ่วมถ่วมครับ เจ้านั่นได้ยังแล้วบ่ มันเป็นโรงเรียนเหรอวะ เออ บ่พอกันน้ำมันนะ เรียอยู่
หมองก็ว่าเนี่ย
อืม
เห็นมันตั้ง
เอาอย่างนี้เอาไป
ผมไกลอยู่ครับ
ไก่ยังวะ จะท่วม
มันกลับมาห้องคือว่ากลับมา
ทั้งคุณมันอยู่ไกลวะครับผม ท่วมท่วมเข้าไปเลิกวะครับ
ไปเลยค่ะ
อืมท่วม
มันมีหมู่บ้านข้างในบ่
มีบ่ครับ
มีมีบ่มีบ้านมีบ่หลาย
อ๋อ
มีอยู่ค่ะ
ครับผม
บ่ไปแล้วครับ ไปบ่ คนเจ็บรถเขา
เนี่ยถ้าเจ้ากินเนี่ยย่างถ้าเจ้าบอกให้เขาย่างว่าพี่ก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พากันอยู่บ้านนี่บ่ครับผมโอ้ท่วม ท่วมแต่โดนผมอยู่ในอุดรนะครับผม ผมอยู่ในอุดร
วันนี้ยังบ่ฮอดพี่เลยครับ
แม่นบ่ครับ โอ้ มันเพิ่มดันขึ้นมาแม่นบ่ครับ
แต่ว่าน้ำโขงกับรถที่เนี่ยตรงนี้ขึ้นเรื่อยๆน้ำมาจากทางอื่น
ครับผม เพราะว่าเขาปล่อยไหลมาถึงพี่เด้ มันก็เลยลดทั้งผล ครับผมไปแล้วครับผมครับ
ไอ้ลูกซ่องไหนได้ ซ่องไอ้
มหาเซียนครับผม หากินมันคือยังนี่เขาไปเมืองกันเด้อ เออเดี๋ยวนะ ครับผม เอา เอาห้าอีกแล้ว ขอบคุณครับผมครับ
เสียงสาวใส่กิน
เฮ้ย สาวหัวพาถูกไว้หรือนั่ง
พาลูกพาลูกมาเล่นน้ำมานะ
ตามไป ไล่ส่งไอ้เด้
เป็นอย่างเนาะวันนี้เนาะ
กินขนมเมานี่ยังนี่ ไอ้เซ่กิน
นั่งในกระมังอะ
ยังไงแอปเบลซิแอปเบลใส่กล้องพี่เร็วๆแอปเบล แอปเบลยังไง
ยังงงอยู่
แอปเบลเดี๋ยวทำท่าแอปเบลก่อน แอปเบลสวยเลย ไม่ทำหรอ bye bye งั้นอ่ะ bye bye
บ๊ายบาย
กินเล่นได้
กินว่าจะ
เอาจากกันนะครับ
เอาอันใดจ้ะ
มังว่าเอาไหน
มันได้แต่เนยนมกับช็อกโกแลตเด้อ
ครับผมเอานั่นแหละครับ
ยังบ่เอาเนยนม ไอ้กินเลยหรือว่าจังไหนจ้ะกินเลยหรือว่าจังไหนจ้ะกินเลยมันบ่
ครับผม
หรือว่าใส่ถุง
เอาใช้ถุงอะไรครับ ครับผม อืม เออเออ สุดยอดครับผม ลัดธงลัดธงลัดธงไว้ มาหาเซียนครับผม
หาเซียน
ครับผม ครับผม
ที่จำนั่นหนึ่ง
ย่างไปตอนไปแจกน้ำรับน้ำ
ตัวจะตัวซ้ำนี่กินเบียร์แล้วไอ้ซ้ำตัวไอ้กินเบียร์แล้วเอาเบียร์อะไรก็
เอานางอยู่ตำรวจไอ้แล้วก็มาถามเขา โดนไหมสีไหนคะ
ตาลอยแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นไงมามือนี่
ภูมิใจไร
เออได้เฮ็ดบุญ
อืม
ตะกี้เฮ็ดบาปอย่างเดียว
ตะกี้ผ้าขาตะไกตะหมู มามือนี่คือสีสวงไปเครื่องนึงเลยละบาป
ก็จะมีประวัติในบัญชีดำ
พอเพิ่นได้อ่านมัน
พรุ่งนี้นะ
บัญชี ยังไงเขาก็มี
บางทีก็จะว่ายังเลยล่างไว้ก็บ่
ไกลน่ะ
ยังไงก็ยังมีความดี
โอ้ยเป็นไรผู้ใดได้ใส่มาหาเซียนนี่มันก็ต้องหาอยู่หากินนี่ก่อนแหละ ช่องไหนไอ้ช่องไหน เจอมาหาเซียนเลย นี่ครับนี่ก็จุดพักรถครับผมเพื่อจะมากินข้าว
กินข้าวแล้วแจกอีกรถหกล้อนึง
เนี่ยแจกโอ้แจกเข้าไปทางใน
ยันวางเลยมือนี่นะหกล้อนึงยังบ่ทันได้คนจริงอยู่
เออ
เหนื่อยเลยเหนื่อยคนรวยเลย
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยคนรวย
บอกแล้วมึงอย่ารวมตัวแม่
เออ เดี๋ยวเจอกันครับผม
แต่มึงมายุ่งกูนะจะมาจะเมียป๋า ป๋ามันกอดรถ
ผู้ประสบภัยนี่เนี่ย หงายหลัง ลุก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 โอ้ย ไปแล้ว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  จุดที่สี่ครับผมฮะ ที่สี่แล้วครับผมและอีกจุดหนึ่งคือจีคำก็อยู่บริกรรมดอกเงินวะ
Yes sir
เออเย็ดโซครับ จุดที่สี่ครับผม และอีกหลายจุดอยู่ครับผม ที่สี่ได้เข้าไป เดี๋ยวรอชมครับผมหลายอีกหลายจุดอยู่ครับ เพราะจุดนี้ก็ยังอีกหลายครับผมเพราะว่าถ่วมคักถ่วมเนี่ย สู้ปะ
เลยทั้งนี้
สู้ปะสู้ปะสู้ปะ
สู้ตัว
อืม
มาแล้ว
ถอยมาได้เด้ มาเลิกแฮงมาเลิกแฮง <laughs> บ่รู้ว่าทางกลับบ้านอยู่หม่องไหนเด้อ เจอกันครับผม
ไม่เจอสุมบี้บอก
ใช่พี่ ประมาณ
นี่ลงโรงเรียนครับผมอะไรก็เอา
พี่มีอะไรไปฝากหัวครูไหมครับ
ครูไม่มีผัวค่ะครูไม่มีผัว
แค่คนหาผัวอยู่
ผู้หาผัวอยู่เด้อผู้หาผัว
อะไรก็เอา
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็เอา
เอาอะไรก็ได้ครับ
ครูครูผู้โสดเรื่องนี้เอาไว้ก็ได้ที่ว่ามันปลาเดา เออก็เอา แตกเลยเพื่อน ตกลงมาดังบึ๊บไปเลย
เอาคนละ ไปมุ้ง
ชุดนะครับ เราชุดก่อนนะครับเราชุดก่อน
อ่ะหนูลูก
รอก่อนสีขาวเออแล้วเปลวแล้วเปลว
จอมยกลังมาเลย
เอาเรียกว่าอยากรู้
เนาะอยากเอาแค่แค่อยากอะไร
อ๋อนี่คือบอกว่าบอกแก้เครียดแก้เครียด
เอามามา
อันนี้แก้เครียดครับ
คือได้อย่างนั้น
เอา เครียดไหล เครียดไหล
บ้านเรานี่แหละจ้ะ
ป้าครับป้าครับฝั่งฝั่งฝั่งนู้นมีมีรถอีกหนึ่งคันนู้นตรงนู้นตัวนี้จะเข้าเข้าบ้านของกันครับ นู่นนู่นรถไปชุดนึงครับ น้ำไปแล้ว
เขาจงมาแต่สุรินทร์ด้วยนะเขาจงมาแต่สุรินทร์อยู่เนาะ ตามมา
หน้าบ้านเลยเอาเบียร์ถ่ายไว้ครับ
เขาเศร้าครับผม เขาเศร้าวะ
เขาเศร้าแล้วนะ
เออเขาเศร้า เขาเศร้าครับผมกับทีมงานหลายๆคน สุดยอดติดดีกับสิทธิ์อะไรเงี้ย